สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวตู้เสื้อผ้านะคะของตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะก็มีน้องๆขอมานานมากแล้วนะคะ ลืมไปแล้วนั่นเนี่ย นั่นแหละก็เพิ่งมีโอกาสได้เข้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคก็ถอดชุดก่อนละกันเนาะ อันนี้นะคะก็ได้มาจากดอกๆเมื่อกี้เลย มาดูที่ทรงผมกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นอันแรกได้จาก Circle นะคะ แล้วก็จะมีบางอันนะคะไปเล่นสล็อตมา ก็จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็มีของกาชานั่นแหละ ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีไอพวกบลัชนะคะเยอะ อันนี้เป็นผมยูนิคอร์น อันเนี้ยไม่เคยใส่เลยนะได้มา แล้วก็เป็นผมจากการเล่นตกปลาอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นชุดเนาะ ชุดก็จะมีชุดที่เพิ่งได้มา จากการทำอีเวนต์เวทมนต์กาลเวลานะคะ มีชุดนักเรียนเนาะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ epic อันนี้นะคะ ได้จากอีเวนต์เนาะ ที่เหลือก็เป็นชุดกาชาชุดอีเวนต์นั่นแหละ แล้วก็ชุดจากสล็อตนะคะตอนนี้ก็จะมีช่วงหนึ่งนะคะ ส่งกิฟต์เก่ามาใส่เนาะ แล้วก็ตอนนั้นคิดว่าจะส่งแบบทั้งหมดเลย แต่ก็ขี้เกียจ ตอนที่เริ่มเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ คือตัวนี้นะ ทันเกมปลูกผักหรือเปล่านั่นแหละ คือเราไม่ได้เข้าไปปลูกผักอะเหมือนแบบเป็นมินิเกมอะไรสักอย่าง นึกไม่ออกแล้วนะ ก็ได้ชุดอะไรพวกนี้มานะคะเล่นได้แค่ไม่กี่วันเองนะ แล้วก็ออก ต่อมาเป็นเสื้อนะคะ ก็จะมีกิฟต์เก่านะคะ เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นตกปลานะคะ นี่ก็จะเป็นตอนที่โรงเรียนเชอรี่นะ ให้กดรับไอเทมนะคะ ต่อมากางเกงไม่มีเลยนะคะ ซื้อมาแค่ตัวเดียว แล้วก็มารองเท้า รองเท้าก็เหมือนเดิมนะคะ ได้จากสล็อตเนาะ ซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็จะมีตามอีเวนต์กาชาอย่างเงี้ยแหละ มีน้อย อันสุดท้ายนะคะ เป็นช่องเครื่องประดับออร่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะมีออร่านี้เป็น มันไม่ใช่ super rare นะ แต่มันขยับได้นะคะ ได้จากตกปลา คือไม่ได้เข้านานมากอะแล้วพอกดเข้าไปใน Catch of the Day นะคะ ก็มีส่งของขวัญมาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมล็อกอินนะคะ ได้มาเหมือนตัวหลักเลย ปีก super rare นี้นะคะ จากกาชา Circle นะคะ นั่นแหละ บางอย่างนะก็จะได้แบบจากกาชานะคะ แล้วก็จะเป็นสล็อตซะส่วนใหญ่เหมือนเดิมเลย บางอันก็คือได้มาแล้วไม่เคยใส่เลยนะ ตู้นี้นะคะของน่ารักดีอะเมคก็น่ารัก นี่นะคะ ถ้าใครชอบเนาะก็อย่าลืมไปหมุนสล็อตนะคะ เก็บเซตนี้กันนะ บางเซตนะคะ อย่างเช่นอันนี้เนาะที่เป็นเซตนางฟ้าเนี่ย คือตอนนี้มันไม่มีสล็อตแล้วนะคะ มันเอาออกไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นช่วงหนึ่งนะคะที่มาจัดกิจกรรม แล้วก็เป็นพวกซาริโอนะคะ ออร่านี้ถามกันว่าได้จากไหนเนาะ ก็คือได้จาก Catch of the Day นะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นหู My Melody เนาะ ก็ได้จากตกปลาเหมือนกัน หมดยัง โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นช่วงครบรอบ 5 ปีนะคะ ได้ร่มมา อันนี้ก็เป็นตู้กาชาเพชรมั้ง ตัวนี้ก็จะได้ไอ้นี่มาด้วยนะคะ เป็นคาถา อันนี้ก็ตอน 5 ปีเนาะ แล้วก็ ultra rare จากตู้หงนะคะ กาชา VP หง อันนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะคะ นี่ตัวนี้มีปีกอันนี้ด้วยนะ แล้วก็มีช่วงสปินเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ในปลูกผักนะคะ มินิเกม แล้วก็หมดแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเมคอัพนะคะ ดูหน้าก่อนเนาะ รู้สึกว่ามันจะเป็นตา rare หรือเปล่า หรือว่าไม่ rare ก็จำไม่ได้แล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเปลี่ยนเป็นอันนี้นะ มาดูที่คิ้วก่อน มี1คิ้วนะคะ เป็นคิ้วของคุโรมิ ต่อมาเป็นเมคอัพนะคะ ก็จะมีพวก ultra rare super rare นะคะ ก็ได้จากกาชาเวทมนต์กาลเวลาเนอะ แล้วก็เก็บสล็อตนะคะ อันนี้เป็นกาชา circle นะ ไม่ค่อยได้ใส่เลย อันนี้รอบที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ มีแค่นี้นะคะ คือไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ แล้วก็เมคปากนะคะ ก็จะได้จากการสุ่มกาชาแล้วก็อีเวนต์อะไรอย่างนั้นแหละ ปากนี้ไม่เคยใส่เลย โอเค กลับสู่สภาพเดิม เดี๋ยวเราใส่เสื้อผ้ากันก่อนนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เมคอัพของตัวเซิร์ฟอเมริกานะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย